คันนี้ก็คือเหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับ All New นะครับ Isuzu V-Cross นะครับ ใหม่ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ การดีไซน์กระจังหน้านะครับ มีความเป็นสปอร์ต มีสีดำแล้วก็ทรง aerodynamic เลยนะครับ นอกจากเราจะมีเรดาร์คู่แล้ว ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันอีก แปด จุดนะครับ รัดกับตัวล้อตัวยางนี่เลยนะครับ เป็นสปอร์ตเลยนะครับ ดูหรูหราเลยครับ
โอ้
อ่า
กว้างนะพี่ต้นดูดิ
สวยงามนะครับ กว้างแข็งแรงทนทานนะครับ
เออ
ชุดนี้ก็คือมาจากโรงงานเลยนะครับเบาะก็ยังเป็นเบาะ Coolmax เทคโนโลยีนะครับ กระจายความร้อนได้ดีนะครับ เวลาเราจอดรถในสถานที่ร้อนๆนะครับ และในส่วนของการขับขี่นะครับ ก็ง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสจาก Paddle Shift นะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ในรถปิกอัพเมืองไทยเลยนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่ด่านฟ้าของศูนย์บริการอีซูซุสยามซิตี้สาขาไหนคุณเปา
สยามซิตี้ ลำลูกกา
สาขาที่มียอดขาย มิว เอ็กอันดับหนึ่ง
มิวเอ็กอันดับหนึ่ง
สองปีซ้อน โดยที่ผู้จัดการเล็ก
เดี๋ยววันนี้พามาดูรถ V-Cross นี่แค่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะ
อืมอืม เฮ้ยหล่อขึ้นตั้งเยอะ เป็นล้อ
เออ
Venom วี ที สาม นะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้าครึ่งนะครับ ออฟเซ็ต สิบห้า นะครับ สีเป็น Hyper Black นะครับผม ล้อเบาก็ต้องแข็งแรงนะครับ
ไม่ใช่เบาอย่างเดียวใครก็ทำได้
มากับยาง อาร์ ที เอ็กซ์ ไซส์เท่าไหร่คุณเปา
สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบครับ
ยาง อาร์ ที เอ็กซ์ นั้นวิ่งทางไหนได้บ้างครับคุณเปา
ทางฝุ่นทางลุยแล้วก็ทางถนนดำเสียงการรบกวนเนี่ยดีกว่ามัด
เพราะว่ายาง Lenso อาร์ ที เอ็กซ์ ของเรานั้นมีเส้นลดเสียงใช่ไหมครับ
ถูกครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ตัว L ยังไงพี่ต้นคันนี้
คันนี้ผมว่ามันดูแบบเหมือนแอบซิ่งนิดๆ แต่ได้ได้สไตล์เรียบหรูด้วยตัวล้อ
อืม
Venom วี ที ห้า ของเรานะครับ ขอบ ยี่สิบ เหมือนกัน กว้าง เก้าครึ่ง ออฟ สิบห้า เหมือนกัน สี Hyper Black เหมือนกันเลย มากับยาง Phoenix
สายซิ่งทรงลูกศรช่วยในการยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นครับ
แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นแน่นอนถ้าใช้ยาง
ถูกต้อง
Phoenix ของเรา
วี ที สาม วี ที ห้า เนี่ยมันน้ำหนักประมาณกี่โลพี่
ครับ สิบจุดสองห้า กิโลนะครับ
ว้า
ต่อวงนะครับ
ขอบยี่สิบนะ
ใช่ เบามากนะ
ป่ะเดี๋ยวพาไปดูรถซิ่งอีกคันที่เป็นมิวสีแดง
อ่า จัดทรงที่ไหนครับคุณเปา
นากมลครับตัวนี้เป็นล้ออะไรครับพี่ต้น
เจเกอร์เวนตุสขอบ สิบแปด นะครับ อยากได้แบบจัดทรงแบบนี้ฝากระโปรงหล่อๆแบบอย่างนี้ของร้านน้ากระมลก็สามารถบอกพี่เล็กได้เลย
อ่า ใช่ ถูกต้อง ใช่ เคเอ็ม Racing Shop ชื่อนี้เขาการันตีอยู่แล้ว
ผัดไฮไลท์คาร์บอนของ นี่ชื่อนี้ก็การันตีอยู่แล้วยอดขายอันดับหนึ่ง สองปีซ้อน ปีที่สามกำลังมาแน่นอนครับ
ขายเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยผมแอบเห็นว่าท่อเป็นของ เจ ที ซี Titanium แล้วก็มีคิ้วท้าย diffuser หลัง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับพี่เล็ก
บอ่าอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่อาณาจักร MU-X ของผู้จัดการเล็กนะครับ วันนี้เรามีรถ สาม คันนะครับ แต่งหล่อๆนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกัน คันนี้ก็คือเหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับ All New นะครับ Isuzu V-Cross นะครับ ใหม่ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ การดีไซน์กระจังหน้านะครับ มีความเป็นสปอร์ต มีสีดำแล้วก็ทรง aerodynamic เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือลู่ลมนะครับ มีผลทำให้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ไฟตัวนี้ก็คือเป็นทั้งไฟ เป็นทั้งไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ โฉบเฉี่ยวดูความเป็นสปอร์ตหรูหราเลยนะครับ นอกจากเราจะมีเรดาร์คู่แล้ว ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันอีก แปด จุดนะครับ รัดกับตัวล้อตัวยางนี่เลยนะครับ เป็นสปอร์ตเลยนะครับ ดูหรูหราเลยครับ แล้วดูกระจกมองข้างตัดด้วยสีดำพร้อมกับมือจับที่เป็นโทนสีดำนะครับอตอนท้ายนะครับ มีทั้ง liner ที่มากับรถนะครับ แข็งแรงทนทานสวยดูความเป็นสปอร์ต และกันชนท้าย ไฟท้ายฝาท้ายนะครับ ดีไซน์ใหม่เข้ารูปหมดเลยนะครับ
โอ้
อ่า
กว้างนะพี่ต้นดูดิ
สวยงามนะครับ กว้างแข็งแรงทนทานนะครับ
เออ
ชุดนี้ก็คือมาจากโรงงานเลยนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ เป็น สาม ชั้นก้อนเลยนะครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนเวลาเบรกนะครับ ภายในนะครับมิอุระดีไซน์ตั้งแต่แผงข้างประตูนะครับ แล้วก็เบาะเบาะก็ยังเป็นเบาะ Coolmax เทคโนโลยีนะครับ กระจายความร้อนได้ดีนะครับ เวลาเราจอดรถในสถานที่ร้อนๆนะครับ และในส่วนของการขับขี่นะครับ ก็ง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสจาก Paddle Shift นะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ในรถปิกอัพเมืองไทยเลยนะครับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องความร้อนเพราะเรามีแอร์นะครับด้านหลัง และที่สำคัญนะครับเบาะเราสามารถพับได้นะครับ เป็นพนักพิงแขนได้เลยนะครับอ่า นี่ครับ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ และสำหรับผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้สูงวัยนะครับ จะมีตัวจับให้นะครับ ตัวจับนะครับ แล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมานะครับ นั่งง่ายนั่งสบายนะครับอ่าแล้วเวลาลงนะครับ เวลาลงเราก็สามารถที่จะจับแล้วก็ลงได้เลยนะครับ นี่อ่า ง่ายได้เลยนะครับอ่านี่เลยครับ คันนี้คือพี่การเล็กก็ไปรีวิวมาให้เรียบร้อยหมดแล้วก็คือล้อยางจัดทรงฝากระโปรงหน้าที่เป็นคาร์บอนครอบท้ายคาร์บอนท่อหรือว่าโช้คเนี่ยเราจัดเต็มที่ร้านกมลการยางโดยที่แสนหกแสนเจ็ดออกรถตัวนี้ได้เลยวัยรุ่นชอบครับเพราะว่า
คือรวมอยู่ในนั้นเลย
ใช้เงินออกรถก้อนเดียวนะครับชอบล้อตัวนี้ชอบยางตัวนี้ชอบจัดทรงแบบนี้คือเลือกได้เลยตัวนี้เป็นแต่งอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวติดตั้งสเกิร์ตโปรโมชั่นช่วงนี้ก็คือลูกค้าออกรถอยากได้สเกิร์ตค่ายไหนบอกมาเลยเราฟรีโปรโมชั่นให้เลยล้อยางเราก็สามารถจัดโปรให้ลูกค้าได้หล่อเลยนะครับโหดูลายลายสปอร์ตเลยนะครับ
ครับ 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 ยิ่ง ยิ่งกับสเกิร์ตเนาะแล้วดูล้อแบบขอบยี่สิบมันดูเต็มแบบนี้เลยนะพี่เล็ก
อ่าดูเต็มซุ้มเลยนะดูเต็มซุ้มแล้วมันใช้เทคโนโลยีอะไรครับผม
อ่า
LITETECH Plus ครับ
LITETECH Plus มันคืออะไรครับ
เป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่ของทาง Lenso ครับ โดยใช้อุณหภูมิแบบต่ำในการอัดล้อนะครับซึ่งมีความแข็งแรงและความเบามากขึ้นนะครับผม
ครับ ถ้างั้นล้อเบาก็แสดงว่าจะได้เปรียบเนาะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพราะว่า
ใช่ครับ
ถูก
ยิ่งเบาเท่าไหร่ก็ยิ่งประหยัดน้ำมันมากเท่านั้นโอ้สุดยอดเลยครับ
ถูกต้องครับ
ล้อรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผม ส่วนสีนะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ เป็นตามมดตามแมวสามารถส่งเคลมวงใหม่ได้ฟรีนะครับ
อื
ซึ่งครอบคลุมไปถึงยางเลยนะครับพี่เล็ก
ม
ยางของเรานั้นรับการโครงสร้าง
อ่า
สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ต้องเน้นย้ำกับลูกค้าเลยว่า
ลงทะเบียนนะครับพี่เล็ก
ลงทะเบียนนะครับ
ใช่
อ่า
เพราะอยู่ในโปรแกรม หนึ่งร้อยแปดสิบ วันบาทด้วยแตกต่ำ
การรับประกันเนาะ สุดยอดเลยนะครับเพราะว่านอกจากสินค้าดีผลิตภัณฑ์ดีแล้วสิ่งที่จะมัดใจลูกค้าได้ก็คือเรื่องบริการหลังการขายที่แบบนี้เนาะขอบคุณมากเลยครับกับ Lenso ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านของ ISUZU SIAM CITY ครับลูกค้าที่สนใจนะครับทักมาได้ที่ Facebook ของ ISUZU SIAM CITY ทุกสาขานะครับทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับและเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ